สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ รายการคนหลังข่าวของเราค่ะ เป็นรายการที่เน้นหนักเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะอยากให้คุณผู้ชมนั้นมีสุขภาพดีตลอดปีและตลอดไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่จะนำเสนอเป็นประเด็นแรกมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
แม้ว่าโรคไข้หวัดใหญ่จะมีวัคซีนป้องกันที่ต้องฉีดกันปีละครั้ง ซึ่งเราก็ทราบกันดีนะคะว่าวัคซีนอาจไม่สามารถป้องกันได้แบบ 100% เต็ม วัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ ดีที่สุดก็คือไม่ป่วยค่ะ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยการเสริมภูมิต้านทานให้เข้มแข็ง แข็งแรง ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์และช่วยต้านหวัดได้ ไม่ว่าจะเป็นผักหลากสี ยกตัวอย่างเช่น แครอท ฟักทอง มันเทศ ผักปวยเล้ง บรอกโคลี ข้าวโพด บีทรูท พริกหวาน คะน้า ผักตระกูลกะหล่ำ ผักเหล่านี้จะมีสารสำคัญอย่างเบต้าแคโรทีนและฟลาโวนอยด์สูง อีกทั้งยังมีวิตามิน A วิตามิน C ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายให้ต่อสู้กับเชื้อโรค และป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม ฝรั่ง กีวี มะละกอ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ วิตามินซีมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้ต่อสู้กับเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเยื่อบุผิวต่างๆ ที่เป็นด่านแรกในการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายค่ะ เครื่องเทศรสร้อน เช่น กระเทียม หัวหอม ที่มีสารอะลิซิน ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส และยังจัดเป็นอาหารที่มีพรีไบโอติก ที่จะช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ เสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันร่างกายได้อีกทางหนึ่ง ส่วนขิง ตะไคร้ ขมิ้นชัน พริกไทยดำ จะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ มีสรรพคุณในการต้านเชื้อไวรัส และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เห็ดมีไฟเบอร์ที่เรียกว่าเบต้ากลูแคน มีสรรพคุณเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทั้งกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว เพิ่มการสร้างแอนติบอดีเข้าจับกับเชื้อโรค รวมทั้งลดการอักเสบในร่างกาย ปลาทะเล เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาทู อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ อีกทั้งยังมีวิตามินดีที่เก่งในด้านการกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วย อาหารที่มีสังกะสีสูง เช่น หอยนางรม กุ้ง ปู เมล็ดฟักทอง เนื้อแดง ถั่ว และธัญพืช ไข่ไก่ และผลิตภัณฑ์จากนม โดยธาตุสังกะสีจะมีส่วนช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว และเสริมประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันด่านแรกของร่างกายในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ อีกทั้งยังมีการศึกษาและพบว่าการได้รับสังกะสีเพียงพอจะสามารถยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสในร่างกาย ซึ่งช่วยลดระยะเวลาของอาการไข้หวัดใหญ่ และไข้หวัดทั่วไปได้ด้วยค่ะ อาหารที่มีโปรไบโอติก เช่น โยเกิร์ต กิมจิ โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรา ถ้าหากจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้มีความสมดุล ก็จะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อทางเดินหายใจ นอกจากนี้ควรต้องหมั่นออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ ถ้าหากมีอาการผิดปกติต้องไม่ประมาท ควรต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ